แค่ไหน ปีนี้เราก็ยิ่งดีกว่าเดิมใช่ไม่ใช่ นะครับดังนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ร่วมรับชมเป็นวิดีโอความสำเร็จของปี 2024 ในปี 2025 พิทักษ์โพธิสัตว์ท่านได้โปรดเมตตาให้เรานั้นเป็นปีแห่งการบุกเบิกงานโดยเฉพาะเขตบางแคของเรา เราได้รับความเมตตาจากพิทักษ์โพธิสัตว์นะครับได้ยกระดับอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเพิ่มขึ้นอีก 6 ท่านดังนั้นปีนี้บางแคต้องยิ่งสู้สู้แล้วก็ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เลยนะอีกรอบนะครับ สู้สู้แล้วก็ ทุกคนเดี๋ยวเรามาสู้ด้วยกันนะครับอันนี้ผู้หนึ่งนะครับตอนนี้กำลังรอสัญญาณนะครับ เพื่อที่เราทุกคนนั้นจะได้ชมถึงความมั่งคั่งของอาณาจักรธรรมคนมากมายต่างก้าวเท้าเข้ามาสู่ ประตูชงเต๋อก็คือสายธรรมของเรา เราทุกคนนั้นได้รับความรักความเมตตาจากพระโพธิสัตว์มิภักดิ์ที่จะนำพาเราทุกคนนั้นกลับคืนสู่ความเบื้องบน พระองค์มีมหาปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเราทุกคนใครก็ตามที่ก้าวเข้าสู่ประตูแห่งชงเต๋อพระองค์จะผลักดันส่งเสริมนำพาให้เราทุกคนนั้นกลับคืนสู่ความเบื้องบน ให้ได้หมดทุกคนนั้นเราโชคดีไหมครับ เราต้องรักษาโอกาสดีไหมครับ ครับ อันนั้นในวันนี้นะครับอาจารย์ถ่ายทอดบทธรรมนะครับ ทุกท่านได้โปรดเมตตามาให้กำลังใจ แล้วก็มานั่งอยู่ข้างๆเราทุกคนในวันนี้ดังนั้นเราเป็นอนุชนคนรุ่นหลังของฟ้ายีชงเต๋อต้องยิ่งเข้มแข็งก้าวเดินและช่วยผลักดันงานธรรมกิจนั่นเองนะครับฐานจูสำคัญมากๆเลยสำหรับสถานธรรมฐานจูทุกท่านเป็นเหมือนกับนายท้ายที่คอยนะเป็นคนเรือที่คอยพายเรือธรรมให้ก้าวรับญาติธรรมหรือเวไนยสัตว์ที่ลอยคออยู่ในทะเลแห่งทุกข์แล้วกลับคืนสู่ฟ้าให้ได้และเราทุกคนเป็นคนที่สำคัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้โปรดเมตตาที่จะคอยดูแลค้ำชูแล้วก็ช่วยเหลือเราทุกคนนั่นเอง
ภาระศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่การก้าวข้ามยุคสมัย ยิ่งต้องหลอมรวมเข้าสู่ยุคสมัย รังสรรค์สิ่งใหม่มิใช่เปลี่ยนทุกสิ่ง แต่ให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ธงชงเต๋อโบกสะบัดทั่วสี่คาบสมุทรแบกภาระศักดิ์สิทธิ์เผยแพร่ธรรม สรรสร้างยุคขาวยืนยง ชงเต๋อเป็นครอบครัวใหญ่ รังสรรค์อาณาจักรธรรม พิทักษ์อาณาจักรธรรม ก่อตั้งมหาอาณาจักรธรรม สืบทอดคบไฟขยายสู่สากล ศูนย์กลางอีกวนเต้าแต่ละประเทศทั่วโลก และการประชุมระดับสุดยอดตามเมืองใหญ่
让泰国一贯道总会作为承办国，能够有机会能够学习来接待全球各国的一贯道代表。
更要感谢泰国总会各主线的25个理事会、基金会作为泰国总会的协办单位，一起跨越各方面的挑战。
代表一贯道全球总会，要感谢我们泰国总会、我们陈理事长及各位理监事的奉献，我们发一灵隐提供这么好的场地啊！
衷心的欢迎我们理事长、各位理监事、各主线的前辈以及前线代表们莅临我们丰恩楼，感恩，谢谢大家。
真的，我们没有想到，主线各自发展，集合在一起，看到了一道同风，凝聚了一股善的力量，在全球传播。
20-21 มีนาคม 2024 จัดงานยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพ ประเทศไทย มาจาก 18 ศูนย์กลางและตัวแทนสำนักงาน รวม 30 กว่าประเทศ เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศ นักวิชาการและแขกผู้มีเกียรติ รวมทั้งบุคลากรปฏิบัติงานเกือบ 2,000 คน ทุกคนรวมกันพร้อมเพรียง ร่วมบ่มเพาะบุคลากร ปลูกฝังวัฒนธรรมลึกซึ้ง ให้ธรรมะถ่ายทอดไปทั่วโลก ภาคเพียรสู่เป้าหมาย
让我们携手合作，薪火相传，共创造美好未来。
论坛有许多主题，3年一贯道全球调研的总结，一贯道慈善公益走入社会，一贯道青年参与世代传承。感谢泰国总会各主线最热情的接待。
泰国这个国家，他们的道务的发展，年轻人特别多，因为泰国它华语的程度啊并不高，所以变成是我们让泰国的年轻人有很多很多的机会。
借这个机会，大家互相了解整个一贯道的世界的发展的现况。当然，更重要的，应该大家的交流，大家互相的观摩，传达更好的做法，一个经验的分享。
这个接下来我们要做的进一步的工作，也就是布达或者发布正能量、正面的这个讯息。
บุกเบิกขวัญวิญญาณความจงรักสัตย์ซื่อมั่นคง ปฏิบัติหลักปรัชญาศึกษาด้วยความเรียบง่ายบากบั่น สนับสนุนพิทักษ์ธรรม ชำระปรับแปรใจคน คบไฟธรรมปฏิเวทคือขวัญวิญญาณทางวัฒนธรรม และเป็นสัญลักษณ์แห่งความศิวิไล สืบทอดคบไฟขยายสู่สากล มือประสานใจ ร่วมสร้างสรรค์เส้นทางธรรม ให้สังคมยิ่งสมานฉันท์ให้โลกยิ่งงดงาม 24 มีนาคม อาณาจักรธรรมไทเป เขตจีหลง ชงหุยฝอเวียน จัดพิธีอัญเชิญประทับฐาน ช่วงเช้า แขกผู้มีเกียรติแต่ละแห่งเดินทางมาถึง ญาติธรรมมากมาย บรรยากาศธรรมเบิกบาน ชงหุยฝอเวียนเป็นศูนย์กลางของเขต สำหรับการสืบสานพัฒนาของอาณาจักรธรรม ล้วนมีความหมายสำคัญ สร้างสรรค์เพื่อพัฒนา พัฒนาเพื่อสืบสาน การสืบสานต้องมีบุคลากร เข้าร่วมทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง เพื่อยุคสมัยแห่งมิพักโพธิสัตว์ จารึกสืบสานบันทึกบทใหม่
除了延续前人老时代以台北道场为范本，并应运万国来朝崇德园我们基隆港码头呢是美信号老前人前人上岸的地方。不休息菩萨慈悲将基隆列为朝圣寻根的第一站。
今天我们见证到发育崇德台北道场基隆区的重会佛院，在我们星河会可以说郑重的这个安座落成启用。
因为前人也讲过，不一定每个道场都跟台北一样，台北的整个的结构，台北地缘的关系，适合有每一个区有重会。
不休息菩萨的功德，到现在遍布世界各地40几个国家。
后学对这个不休息菩萨宝殿的这个看法是非常的积极，也非常的正面。为什么呢？因为在基隆我们不休息菩萨到台湾来的第一个登陆点啊。
เผยแผ่ปรัชญาปราชญ์สืบสานกตัญญูพี่น้องปรองดอง สืบทอดวัฒนธรรมจีนสองฝั่งคาบสมุทร แสดงการท่องพระคัมภีร์เผยแผ่ทั่วโลก 31 มีนาคม 2024 ในพระอารามอาริยยุคขาวดำเนินงานยิ่งใหญ่ นักแสดงและบุคลากรทำงานเกินกว่า 5,000 คน
所以感谢祖先各位前贤，我们大家在共同致力文化的推广，我们也感谢祖先，我们大家团结合作，才有今天的画面。
我们未来还有艰巨的任务在我们大家的肩上，所以我们大家共同一起努力。
后学在这里祝福我们这两项活动啊，都圆满成功。
ปลูกฝังวัฒนธรรมอย่างลึก หยั่งรากเพื่อสืบทอดนิรันดร์ ผลักดันงานท่องพระคัมภีร์ให้เป็นจริง ผลักดันกตัญญูตาธรรมไกลกว้าง เผยแผ่ขนบธรรมเนียมอันดีงาม สำแดงคุณภาพความเป็นมนุษย์ กระตุ้นความผาสุกในครอบครัว สังคมสมานฉันท์ โลกสันติภาพ เหมือนดั่งลมฝนชโลมนับพันปี บัดนี้ก้านใบไพรพฤกษ์ชอุ่มงาม หยั่งรากมั่นคงบนปฐพีนี้ ท่ามกลางการแสวงหาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ที่ครอบคลุมไปทั่วโลก ยังมีกลุ่มชนอุทิศอยู่เบื้องหลัง อาสาอบรมวัฒนธรรม เพื่อพระคัมภีร์แห่งศาสนาปราชญ์ ประพันธ์ทำนองเพลงในยุคปัจจุบัน เพื่อบ่มเพาะวัฒนธรรมความเป็นมนุษย์ให้อนุชนรุ่นหลัง
风和日丽中，如今的汇演圆满成功，也让我们写下了历史的记录。各位负责讲师，还有所谓带动的老师们，编舞，还有一切的创作，还有所有的小朋友们，大家的用心卖力的演出，从策划开始是4个月，但是短短的时间有这样的一个成就，代表着这个实力。
因为也只有把文化走出去，让大家看到了我们的软实力。
สนองรับคนหน้านำพาผู้น้อยสืบต่อก่อใหม่ ให้วัฒนธรรมอันดีงามสืบทอดนิรันดร์ทุกยุคทุกสมัย สำแดงการสืบทอดวัฒนธรรมโบราณอันลึกซึ้ง ทำให้ปัญญาแห่งศาสนาปราชญ์บรรเจิดพลังชีวิตใหม่ ในสังคมยุคปัจจุบันได้เปล่งประกายเจิดจรัสชัชวาล ยุคสมัยแห่งวิภัตติโพธิสัตว์ ชงเต๋อสืบส่งนิรันดร์รังสรรค์ความโชติช่วง 25 พฤษภาคม พิธีประทับฐานชงเต๋อฝอเวียน ณ ยะโฮบารู จัดงานยิ่งใหญ่โดยชงเต๋อฟู่เจ๋อฉิน และญาติธรรมในต่างประเทศรวม 2,000 กว่าคน ร่วมเฉลิมฉลอง แสงแดดสาดส่อง ลมโชยเบาสบาย เสมือนเบื้องบนเมตตาประทานพร ส่องแสงสว่างอันมิสิ้นสุด สิงโตมังกรร่ายระบำ เข้าทำนองกลองจังหวะ สะเทือนเลือนลั่นไปทั้งงาน สำแดงความร่วมใจร่วมแรงของญาติธรรมยะโฮบารู ขวัญวิญญาณแบกรับหาญกล้า ธงโบกสะบัดทั่วสี่คาบสมุทร สำแดงภาระหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฉงเต๋อ พิธีตัดริบบิ้นและเปิดป้ายอันสง่างาม ถวายผลไม้กราบพระ ขออวยพรให้ทุกคนบำเพ็ญธรรมดำเนินจริง ธรรมกิจรุ่งเรือง บุคลากรคับคั่ง ชงเต๋อฝอเวียนแห่งยะโฮบารูทำพิธีเปิดเป็นทางการ แบกรับภาระศักดิ์สิทธิ์ฉุดช่วยเวไนย บรรยากาศธรรมพวยพุ่ง จริงใจกำซาบสวง ชงเต๋อครอบครัวเดียวกัน ร่วมอวยพร มหานาวาธรรมนำล่อง ปฏิญาณจูงมือร่วมเดินหน้า ร่วมนาวาฝ่าลมฝน มิเห็นแก่ตัวไร้อัตตา สร้างสรรค์อาณาจักรธรรมยิ่งใหญ่ เป็นจิตศรัทธาและปณิธานของมวลชน คือจงรักมโนธรรมมิเห็นแก่ตัว ยอดเยี่ยมศรัทธาจริงใจสามัคคี ยิ่งดำเนินขวัญวิญญาณโพธิสัตว์อันแท้จริง และสร้างสามทาน บุญกุศลปรากฏในอาณาจักรธรรมอย่างเด่นชัด บุคลากรต้องบ่มเพาะ การบ่มเพาะต้องมีพื้นที่และเวที โครงสร้างที่พร้อมสมบูรณ์ทำให้พลังความสามารถบุคลากรยกระดับ เป็นการสืบส่งภาระศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งเป็นการเพิ่มภาระหน้าที่สำคัญ เหล่ายติธรรมแห่งยะโฮบารู สมัครสมานสามัคคีพร้อมใจผนึกกำลัง จูงมือสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่สว่างไสว มิหยุดพักเกียรติยศแห่งชงเต๋อ สืบสานขวัญวิญญาณจงรักมโนธรรม 20 กรกฎาคม ศูนย์กลางธรรมกิจเมืองเมดาน อินโดนีเซีย พิธีเปิดฉลองชงเต๋อฝอเวียน และพิธีเปิดใช้หอประชุมชงเต๋อ โดยคณะชงเต๋อฟู่เจ๋อฉิน และแขกผู้มีเกียรติจากทุกที่ทั่วโลก รวม 3,000 กว่าคนมาเข้าร่วมงาน ในขณะเชิดสิงโตเป็นสิริมงคล คณะชงเต๋อฟู่เจ๋อฉินและแขกผู้มีเกียรติตัดริบบิ้น พุทธอาราม หอบูชาบรรพจารย์ และพุทธสถานใหญ่ จัดพิธีเปิดผ้าคลุมองค์พระอันสง่างาม โดยจิตสำนึกคุณฟ้าบารมีคุณอาจารย์ และพระบรรพจารย์ทุกยุคทุกสมัย หอประชุม OR ใช้งานได้อเนกประสงค์ พร้อมด้วยระบบก้าวล้ำนำสมัย รองรับได้ประมาณ 2,000 กว่าคน เป็นที่อบรมบ่มเพาะบุคลากรรุ่นหลัง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมสำคัญยิ่งใหญ่ ผ่านการวางแผนอันรอบคอบนับ 10 ปี ทุกคนสามัคคีใจเดียวกัน เพื่อร่วมเกียรติภูมิแห่งชงเต๋อ สำแดงขวัญวิญญาณจงรักมโนธรรม สืบสายขยายงานสร้างสรรค์สืบเนื่อง ปรากฏชัดว่าธรรมกิจชงเต๋อขับเคลื่อนสู่ทั่วโลกบ่มเพาะบุคลากรทำงานได้รอบด้าน แสดงละครเวทีขับซ้องกลอนเพลง เนื้อหาสีสัน แสดงถึงปรัชญาปราชญ์บ่งบอกถึงเหล่าญาติธรรมเมดานอินโดนีเซียสำนึกคุณท่านเฉียนเหรินบุกเบิกทุ่มเทยากลำบาก ทุกคนร้องเพลงขับขานธงสะบัดพลัดพริ้ว ตามรอยพระบาทพระโพธิสัตว์ ปฏิญาณนำมหาธรรมเผยแผ่กว้างไกล ให้ธงยุคขาวโบกทั่วทุกแห่งหนบนโลก สู่สภาวะการใหม่อันกว้างไกล
今天这一场的盛会而付出，而努力，谢谢你们，谢谢大家，谢谢各位前贤，真的谢谢你们两位夫妻的一个发心。
棉兰道中心发育崇德道务的发展再创新局。
จุดสุดยอดรังสรรค์สิ่งใหม่ร่วมนำชัย ศูนย์กลางอีกวนเต้าอินโดนีเซีย และสาขาทุกจังหวัด 24 กันยายน เมอร์เคียวรีสอร์ท ซานู เกาะบาหลี จัดงานยิ่งใหญ่จากทั่วทุกที่ของอินโดนีเซีย และแขกผู้มีเกียรติจากศูนย์กลางทั่วโลก รวม 300 กว่าท่าน ร่วมงานฉลอง ในที่ประชุมร้องเพลงชาติอินโดนีเซีย และบทเพลงแห่งธรรมการยุคขาว พิธีเปิดงาน การแสดงระบำต้อนรับแขก เสน่ห์ทางวัฒนธรรมอันหลากหลายของอินโดนีเซีย ท่านประธานเจิง อาณาจักรธรรมอินโดนีเซียหลังโควิด พัฒนามั่นคง และงานสาธารณกุศลที่มีประสิทธิผล ขอบคุณรัฐบาลให้การสนับสนุน ให้การขับเคลื่อนธรรมกิจยิ่งเปี่ยมพลัง ประธานกรรมการศาสนาแห่งเกาะบาหลี สรรเสริญความสามัคคีร่วมช่วยเหลือของญาติธรรม และสนับสนุนให้เยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้น เพื่อเติมพลังใหม่ในอนาคต การแบ่งกลุ่มสัมมนามุ่งเน้น 4 หลักสำคัญ ร่วมงานสาธารณกุศล บ่มเพาะเยาวชน เรียนรู้ภาษาจีน ความร่วมมือของหน่วยสายธรรม และหัวข้อเฉพาะเพื่อพิทักษ์ธรรม สืบทอดอย่างรากลึกวัฒนธรรม และยกระดับคุณภาพบุคลากร สมัยแห่งยุคขาว สร้างสรรค์ขวัญวิญญาณอันมิครั่นคร้าม ในทุกแห่งหนบนโลก เปิดเพลงมาร์ชปลุกพลังอันยิ่งใหญ่ การประชุมสุดยอดศูนย์กลางอีก้นเต้าอินโดนีเซีย เติมพลังขับเคลื่อนใหม่ ทุกคนเรียนรู้ซึ่งกัน สามัคคีรวมพลังสร้างความรุ่งโรจน์ รากฐานชงเต๋อ อริยกิจนิจนิรันดร์ หอประชุมกวงฮุ่ยฟาอีชงเต๋อ พิธีเบิกหน้าดินหอรำลึกชงเต๋อ 4 พฤศจิกายน จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณเมืองไถจง โดยคณะชงเต๋อฟู่เจ๋อฉิน และเตียนฉวนซือจาก 9 มหาอาณาจักรธรรม ญาติธรรมเกือบพันคนเข้าร่วมงาน อุยหลง เป็นจุดกำเนิดธรรมกิจแห่งชงเต๋อ ของท่านเหล่าเฉียนเหริน เฉียนเหริน เป็นฐานสำคัญในการบุกเบิกแพร่ธรรม การบูรณะหอรำลึกครั้งนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดขวัญวิญญาณของท่านเฉียนเหริน และสร้างสรรค์ธรรมกิจใหม่ ในพิธี การกราบไหว้ขอพรอันสง่างามและยิ่งใหญ่ ญาติธรรมทั้งหลายถวายธูปด้วยความเคารพ อธิษฐานขอฟ้าเบื้องบนหนุนนำ ขอการก่อสร้างทุกอย่างราบรื่นสมบูรณ์ พิธีเบิกหน้าดิน เป็นสัญลักษณ์ของรากฐานที่มั่นคง ธรรมกิจแผ่ขยายรุ่งเรือง หอรำลึกมีแผนการก่อสร้าง 7 ชั้น ประสานการออกแบบประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เป็นป้อมปราการแห่งการสืบทอดยั่งยืนของชงเต๋อ ความสำเร็จของงานต่างๆ ในครั้งนี้ มาจากความร่วมมือของไถจงและอาณาจักรธรรมจงซิง สำแดงพลังสามัคคีและสำนึกในภาระศักดิ์สิทธิ์ ชาวชงเต๋อจะแบกรับหน้าที่แห่งการสืบทอด จูงมือสร้างสรรค์ ลิขิตประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งยุคขาวอันรุ่งโรจน์ นายท้ายแห่งศตวรรษ ร่วมสร้างความรุ่งโรจน์ งานบรรลุธรรมครบรอบ 30 ปีของไปสุยเซิ่งตี้ งานรำลึกสำนึกพระคุณยิ่งใหญ่ 24 พฤศจิกายน ณ หอประชุมฮุ่ยชุน มหาวิทยาลัยจงซิง เมืองไถจง จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ครั้งนี้จัดโดยหน่วยสายฟาอี ชงเต๋อรับผิดชอบงาน ทุกหน่วยร่วมสนับสนุน ผู้เข้าร่วมงานจากไต้หวัน และญาติธรรมจากทั่วโลก รวม 6,000 คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายแสดงเกือบ 3,000 คน เข้าร่วมงานผ่านวิดีทัศน์ทั่วโลก 150 จุด เชื่อมต่อ 50,000 คน ผู้ชมออนไลน์มากกว่า 100,000 คน
大家对老前人的一份感恩的心，我们透过了视讯来向老人家报告，发一各单位联合举办的大会场，1000人的会场，海内外所有的发一15个单位，大家联合在一起，不论在海外，不论在国内，大家把这30年感恩的大会，对老前人一份的真心，大家对老前人的一份感恩的心，我们透过了视讯来向老人家报告，所以现在叫做全球视讯点名，让发一海内外大家晓得发一的盛况。再一次热烈掌声！
啊，热烈掌声！
谢谢大家，谢谢大家。
今天我们在这里为老人家30周年成道的纪念，我们也希望大家共同来努力，为我们发一组争光。恭喜大家，祝福大家，谢谢大家。
道场的存在，白水圣地的永续领导，不只是精神德范的引导，而且是指引了整个帮办18代祖营运长久发展的永续传承。
只要是一贯道的道亲，永远面色和善，不张扬，低调温和，彬彬有礼，这就是文化最具体的表现。
在这30年，我们白水圣地老人家成道，发一还是团结合作，各单位献上感恩花号，发一大家怎么样永聚在一起？所以今天由老人家韩老带我们呢举办了发一我们感恩老前人30周年感恩大会。我们韩老为我们崇德班传承永续，为崇德拍个手。
圣业永流传，慧命永续。
发一联合服务中心正式成立，
热烈掌声！白水圣地一代宗师。
好，恭请韩老点师跟我们共同来合影，掌声送给大家。
好，再一张。
一往开来重任担，还有年月方圆的八一大道场。
太阳旗帜迎风飘扬，道传世界共创辉煌。
写下白杨的历史，
更求八一全体的共存共荣，永续创辉煌。
发一之光，
照亮十方，道传万国，
点亮世界的希望，点亮世界的希望。一滴小清流，也要灌溉边疆；一份小力量，也可以给人希望。
感恩老人家，我们大家一起努力，共创发一的未来，加油，加油，再加油！
林老的传德传精神有一个正式的延续，成立了一个联合服务中心，发一组能够成为各组线的一个样本。感恩纪念大会圆满成功，感恩林老，谢谢林老。
สามัคคีคือรากฐานแห่งความสำเร็จ การสืบทอดคือพลังแห่งความยั่งยืน ปกป้องอาณาจักรธรรมเป็นกุศลบารมี มีปัญญาจึงได้เข้าร่วมธรรมกิจ การตื่นรู้ในตนคือวาสนาอันประเสริฐ ชาวฉงเต๋อแบกรับหน้าที่ภาระศักดิ์สิทธิ์ มิหยุดพักตอบแทนพระคุณบรรลุปณิธาน พร้อมใจผนึกกำลังสร้างสรรค์รูปแบบใหม่อันยิ่งใหญ่
น้อยคิดว่าหน้าที่ของเรานะครับ เป็นเจ้าของครับเป็นเจ้าของครับ เป็นเจ้าของเรือนะครับดังนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่เคยชวนคนรักธรรมะทั้งสิ้นเรือธรรมลำนี้นะครับ เราเป็นเหมือนฝีพาย ฉะนั้นเรือธรรมลำนี้เราพายคนเดียวได้ไหมครับ ฉะนั้นเรือธรรมลำนี้มันต้องช่วยกันพายสามัคคีกันพาย แต่เราเคยได้ยินไหมครับ มือไม่พายเอาเท้า มีไหมครับ
วันนี้ผู้น้อยก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเบื้องบนพระคุณพระอาจารย์ ด้วยบารมีคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านพระธิการรองพระธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดบทธรรมทุกท่าน อาจารย์บรรยายธรรมแล้วก็นักธรรมผู้สงฆ์ทั้งหลาย ที่ให้ผู้น้อยได้มีโอกาสมาร่วมศึกษากับทุกท่านก็ซึ่งเป็นพระโอวาทที่เป็นบทที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ก็คิดว่าเราก็จะมีแจกแล้วก็ได้ทบทวนกันทุกคน
เป็นกรรมการหนึ่งในกรรมการของมูลนิธิศูนย์กลางก้นเต้านะคะหรือธนาคารไทย แล้วท่านก็ยังเป็นเหรัญญิกก็คือดูแลเกี่ยวกับการเงินทั้งหมดนะคะของมูลนิธินะคะ
คุณธรรมน้องตนไกลเดือนไรสุดแก่ ชนผู้มุ่งมั่นฝันส่ง มีปณิธานพุทธารวมแรง ชงแต่ชงของานสายทอดสายทอดสืบองค์การข้าตอนนี้ยังคงพงสาที่ฟ้าเอกลักษณ์เป็นผู้ชี้ทิศทางขึ้นราบวนฟ้าองค์ธรรม ให้เวในทั่วทุกถึงใกล้ไกล สืบชมจากเราจะชื่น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  เราที่งานซึ่งงานทำยิ่งใหญ่ แม้งานฟ้าภาคภูมิสานต่อรุ่นหลังยาวไกล สืบสานไป นิ
เราเป็นภาพนะครับของผู้เป็นเด็กและศิษยานุศิษย์ของเมตตามาทุกคน เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในชั้นเรียนชั้นสูงไปในปีนี้นะครับ ปีหน้าต้องยิ่งมากกว่านี้ เพื่อที่เราทุกคนนั้นจะได้ขับเคลื่อน